ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ ผมมีอะไรที่จะพาไปเที่ยว ตอนนี้เราอยู่กันที่ เกาะพิทักษ์นะครับ จังหวัดชุมพร ผมจะพาไปดูว่า มันสวยยังไงบ้าง ไปดูกันได้นะครับ นะครับที่จริงก็อยากจะมีแฟนมาเที่ยวด้วยประมาณนี้ ยังเหมือนยังไม่มีแฟนโสดไปเที่ยวนี้ พอได้บรรยากาศมีแฟนแล้วก็เลยเที่ยวนี้
เออฮะดูแค่บันไดสูงริบลิ่วเลยโอ้ยเหนื่อยตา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 ยโอ้ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยเหนื่อยตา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 ยโอ้ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
อ่าครับช่วงแรกนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปสู่เกาะพิทักษ์นะครับ ก็ สงสัยมันแล้งจัดนะครับ น้ำก็แห้ง โอ้ขนาดน้ำทะเลยังแห้งเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันมีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ น้ำทะเล เอ้า แต่ว่าสามคนนี้เรือไม่ขึ้นขอเดินข้ามทะเลไปดีกว่าครับว่า
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
<laughs>
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน
เขาจะได้โม้ได้ว่า
สาวในจังหวัดนี้
โอ้พี่เคยข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามป่าข้ามเขามาแล้วน้องเอ๋ยอะไรประมาณนี้
ซื่อ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
แต่พี่ต้องจะรู้ว่าโอ้เรือก็มีใครไม่ไปขับเองดีกว่า
ใครก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจ
โอ้โหสำหรับผมสดๆอย่างนี้อยากจะมีสาวๆพาไปเที่ยวบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> น่าอิจฉาคนที่มีแฟนนะครับ เวลาไปเที่ยว
ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้
นะครับที่กรุงเทพมันร้อนเขามาเที่ยวที่บ้านนอกก็ได้นะครับ โอ้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติเย็นสบายนะครับ จะได้รู้ว่าธรรมชาติดีจริง
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน